หมูอ้วนมาสวัสดีปีใหม่ หมูอ้วนมาสวัสดีปีใหม่ใช่ไหมลูก
สวัสดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่ 2564 มุกหมูมาสวัสดีโอ้ย ลุงหมูหมูอ้วนหมูอ้วนมาสวัสดีปีใหม่ครับ หมูอ้วนมาสวัสดีปีใหม่ พี่พี่ป้าป้าน้าน้าน้องน้องๆทุกคนนะครับ อ่ะหมูอ้วนหมูอ้วน หมูอ้วนมาเจอไหนยิ้ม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  ปีใหม่แล้วยิ้ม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 
ทำไมหมูอ้วนไม่ยิ้มมาลูกทำไมหน้าบึ้ง หรือหน้าแมวเป็นแบบนี้ ฟังหมูตั้งเนี่ย นั่งฟังอยู่
อ่ะหมูอ้วนมาสวัสดีปีใหม่ครับ ฝากช่องยายหน่อยชาแนลของหมูอ้วนด้วยนะครับ
<laughs>
อืม